มาดูการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตา ชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ที่ว่าผู้ใหญ่เมตตาเทวดาอุปถัมภ์หมายความว่าอย่างไร ดูดาวไหนเป็นสำคัญ ลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ดาวประจำตัวของตัวเองก็คือดาวพระพุธ พุธก็ถือว่าเริ่มโคจรในตำแหน่งที่ดี แม้อยู่เรือนมรณะ แต่ก็ร่วมกับพระศุกร์ ได้คู่ธาตุนะครับ ศุกร์เนี่ยจะเป็นดาวแห่งค่าใช้จ่ายหรือคนเบื้องหลัง และก็เป็นดาวแห่งปุตตะลูกหลานบริวาร การดื่มการฉลอง เมื่อ ร่วมกับอาทิตย์ได้คู่สมพล ร่วมกับอังคารนี่เป็นดาวลาภะนะ ดาวลาภะโชคลาภวาสนา ร่วมกับดาว พุธ ตัวคุณเนี่ยพุธศุกร์ก็คู่ธาตุน้ำให้ความสมบูรณ์พร้อม ศุกร์อังคารก็เป็นคู่มิตร ได้ลาภได้ผลมีโชคมีชัยดี ศุกร์กับอาทิตย์ก็เป็นคู่สมพลเนี่ยการเสียสละแบ่งปันการเกื้อหนุนกัน แต่อยู่ภพมรณะ สัญญาณแบบนี้ก็คือการได้เที่ยว ได้ดื่มได้ฉลอง มีค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้น หรือบางคนก็อาจจะได้ไปต่างประเทศ บางคนก็ อาจจะชักชวนบรรดาเพื่อนพี่น้องไปดื่มไปฉลอง ไปฉลองอะไรก็อาจจะมีเรื่องของการได้โชคได้ลาภ โดยเฉพาะวันที่หนึ่ง ดาวอังคารที่เป็นดาวลาภะณวางเป็นเกษตราธิบดี ร่วมกับดาวพฤหัสได้สมพล พฤหัสก็ราชาโชคถอยหลังนะครับ พักองศานวางมาอยู่ที่เมษเป็นราชา อังคารร่วมด้วยเป็นเกษตร แล้วก็เล็งกับจันทร์ที่ภพปุตตะ นี่เรียกว่าได้ลาภได้ผลได้โชคได้ชัยได้ดื่มได้ฉลอง ลัคนามิถุนนะครับ พฤหัสบดีที่กุมลักอยู่ แม้ว่าจะเป็นประเกษตรมาจากเรือนภพปัตตนิ ความหมายก็คือ บางทีก็อาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักคาดหวังอะไรมากก็ไม่ได้ แต่ก็ได้ซึ่งนรเกณฑ์อุดมเกณฑ์จรนะครับ ก็คือการใช้ปัญญา พินิจพิจารณาคิดอ่านวันที่หนึ่งใช้ปัญญาหาทรัพย์จะประสบความสำเร็จดี ดาวแห่งโชคลาภและทรัพย์ส่งอิทธิพลดีมาก โดยเฉพาะดาวจันทร์ เป็นเกษตรในวันที่หนึ่ง แล้วก็เล็งกับอาทิตย์จันทร์เพ็ญ เพ็ญที่เรือนภพกระดุมพระ พอเข้าวันที่สองจันทร์ปุณมีเพ็ญเต็มดวง ถือว่าเปิดเดือนมา ดาวเด่นมากๆใน เรื่องของทรัพย์สินเงินทองการดื่มการฉลองลาภลอยนะครับ อังคารที่เป็นดาวลาภะก็โคจรเป็นมหาอุดเด่นดีมากๆ ในวันที่สาม ดาวประจำตัวคุณคือพุธจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะ เด่นตรงที่ว่าเป็นเทวีโชคในภพสุภะ จะได้รับพรได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะแปลว่าความดีงามก็ได้สุภะแปลว่าต่างประเทศก็ได้นะครับใครจะเดินทางไกลไปต่างประเทศโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างถิ่นจะประสบความสำเร็จดี มีความสุขดีแม้จะเสียทรัพย์ใดๆก็ตามมันก็เป็นเรื่องปกติเดินทางต้องเสียทรัพย์อยู่แล้วยิ่งไกลมากก็เสียค่าเครื่องบินมากค่าเข้าประเทศต่างๆมากก็ถือว่าเด่นดีเนี่ยดาวประจำตัวเข้ามาที่เรือนสุภะ ถือว่าเรือนแห่งเทวดา แล้วเทวดาที่ว่าเนี่ยต้องทำให้ถูกใจซะหน่อย ก็คือพระราหูพระอสุรินราหูเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากุมพันแปลว่ายักษ์ก็ได้ นะก็เป็นยักษ์ที่เฝ้าประตูแห่งสวรรค์อย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นพระราหูตามตำนานของฮินดูแล้วแต่อัธยาศัยแต่ละคน แต่ก็จะมองว่าราหูเนี่ย คือบุญกุศลที่คุณสร้างคุณทำไว้ ในเรื่องของการดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ดูแลพระศาสนาดูแลพระสงฆ์องค์เจ้า ใครปฏิบัติอยู่เช่นนี้ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยได้รับการคุ้มครองจากเทพเทวดาทั้งหลายแต่หากผู้ใด เป็นผู้ที่ไม่รู้คุณท่าน ว่าร้ายพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า ก็ถึงคราวเสียหายเช่นเดียวกันความดีที่มีมาก็จะหมดไป และก็โอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงช่วยใครก็ตามเขาก็ไม่เห็นคุณก็ทำคุณบูชาโทษปวดสัตว์ได้บาป นั่นแหละพุธเข้ามาเจอกับ ราหูเนี่ยพุธอันธพาลวิวาทราหูกันเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับ บางคนก็พูดอะไรผู้ใหญ่ก็ไม่เชื่อถือก็ต้องโทษก็ต้องระวังก็อยู่ที่ว่า คุณประพฤติเช่นไรนะครับ ทีนี้ วันที่ หก ดาวพระศุกร์จะเข้ามาด้วยที่เรือนสุภะ ศุกร์นั้นดาวเดิมคือดาวภพวินาศ เมื่อเข้ามาสู่สุภะ ใครที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศุกร์ก็จะมาเกื้อหนุนศุกร์ดวงนี้จะหมายถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลัง สิ่งของที่หายไป ได้คืนไปได้หมด และศุกร์อีกดวงหนึ่งคือดาวภพปุตตะปุตตะแปลว่าลูกหลานบริวารหรือลาภลอยนะครับ มาอยู่ที่ภพสุภะ ก็ถือว่า จะได้ลาภลอยจากผู้หลักผู้ใหญ่สุภะราหูเทวดาเออบางคนก็หมายถึง ท้าวกูเอนหรือท้าวเวสสุวรรณ ก็ได้ บางคนก็อาจจะหมายถึงพญานาคก็ได้นะครับ ตามอัธยาศัยความเชื่อแต่ละคน ถ้าได้ทำบุญทำกุศลทำดีมา ดาวโคจรมาในตำแหน่งนี้เรียกว่าเทวดาให้โชค นะครับ ศุกร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ศุกร์มีกำลังนะ เรียกว่าอุจจาวิราชจะบอกถึงความราบรื่นที่คนอื่นเกื้อหนุนให้ แล้วพุธก็เป็นเทวีโชค ตัวคุณเองก็จะได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคุณงามความดีที่คุณสร้างอานิสงส์ปรากฏนะครับ แล้วก็อาจจะได้ร่วมพิธีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่วัดวาอาราม พิธีกรรมที่ดีที่สุดก็คือการไหว้พระสวดมนต์ อามิสบูชาปฏิบัติบูชาถือศีลแปดที่วัดก็ถือว่าเป็นการเสริมบุญบารมี เสริมความสมบูรณ์ให้แก่ตัวเองดีมาก วันที่ สิบสาม ช่วงระยะเวลาแห่งคราสเมื่ออาทิตย์โคจรเข้า ที่เรือนสุภะ ข้อเสียมีข้อดีก็มาก อาทิตย์ เมื่อเข้ามาอยู่ที่เรือนสุภะ ในเรื่องที่ดีนั้นก็จะหมายความว่า ตนเองจะถูกชักชวนหรือถูกโน้มน้าว จาก คนที่ดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ในการบำเพ็ญกุศลคุณงามความดีงามต่างๆนะครับ อ้าวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนมีเชื้อสายจีนหรือไม่จีนก็ตามแต่ เราคนไทยซึมซับได้หมด วันตรุษจีน วันตรุษจีน วันไหว้ วันเที่ยว พิจารณา เออ วันจ่าย วันไหว้ วันเที่ยว ได้จ่ายแน่นอนแหละ หลังวันที่ สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ย เพราะวันที่ สิบเจ็ด นั้นเป็นวันตรุษจีน วันขึ้นปีใหม่ด้วยของจีนนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะได้เดินทาง เมื่อดาว อาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งเรือนสหัชชะ คือบรรดาเพื่อนพี่น้องทั้งหลาย แม้เราไม่ใช่ญาติเขา เขาก็จะเชิญจะชวน ไปทำบุญ ให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ เทวดาประจำครอบครัวก็คือญาติที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว บางคนก็ไปวัด บางคนก็ไปสุสาน ไปเสียทรัพย์ เสียทรัพย์เสร็จก็ไปดื่มไปฉลองเป็นต้นนะครับ ให้ทานทำบุญ ถือว่าเป็นการแก้เคราะห์คราดได้เช่นเดียวกัน วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ อังคารที่เป็นดาวลาภะ เป็นดาวภพอริ อริเนี่ยก็สำรองไปว่าที่ปรึกษานะ ลาภะเด่นสุดนะครับ เมื่อเข้าสู่ ภพสุภะ อังคารก็ยังมีกำลังจะเรียกว่าอุจจาภิมุข รองรองจากมหาอุด แต่ว่าอังคารเข้าราศีธาตุลมมาเจอราหูคู่ธาตุ ก็เตรียมตัวไว้เลย มีโอกาสได้เดินทางไกล บางคนก็ไปต่างจังหวัด เข้าวัดเข้าวาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดาญาติพี่น้อง บางคนก็ได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศ แม้ว่าจะมีการดื่มการกิน นั่นก็จะเป็นดื่มกินในพิธีนะครับ นั่นแหละข้อเสียของอาทิตย์เจอราหู ก็อาจจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ที่จริงก็เพื่อเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดนะครับ ใครที่มีญาติล่วงลับดับขันไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศให้ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นไป ด้วยบรรดาข้าวปลาอาหาร ใส่บาตรทำบุญ ถวายสังฆทาน แก่พระภิกษุสามเณร ก็ถือว่าเป็นเคราะห์คราด แก้เคราะห์แก้คราด ทำบุญถวายสังฆทาน จะพ้นผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ จะมีแต่ความสุขความเจริญ ทำพิธีสืบชะตาอายุก็เหมาะมาก ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นไปนะครับ และเมื่ออังคารโคจรเข้ามาที่ภพสุภะร่วมกับพระราหูก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นนับตั้งแต่อังคารเข้ามาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปตลอดจนถึงวันที่ สอง เมษายนนะครับ ไปดูดาวดวงอื่น ดาวเสาร์ที่เป็นดาวภพมรณะ มีพระเกศเข้าร่วมจรที่ภพกัมมะ เหมาะมากที่จะทำกิจเพื่อคนตาย เหมาะมากสำหรับการเดินทางไกลไปต่างถิ่น หรือการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จะเจริญสมาธิวิปัสสนาปฏิบัติที่บ้านก็ได้ แนะนำทำนะครับ เพราะมิฉะนั้นแล้ว ดาวกลุ่มนี้จะให้โทษต่อดวงชะตา เกตจะมาเสริมเสา จากคำว่ามรณะก็จะทำให้เกิดความเสื่อม ความพลัดพราก ความเครียดวิตกกังวล ความทุกข์ อมทุกข์ หรือสิ่งหนักๆก็จะมีมา เพราะอะไร ดาวเจ้าเรือนกัมมะ พระฤหัสบดีกุมลักษณ์คุณอยู่ แม้จะได้ซึ่งนรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ แต่ก็จะได้รับกระแสจากพระเสาร์นะครับ เป็นสี่แก่กันแล้วก็เสาร์อยู่เรือนพระฤหัสเกตเข้ามาเสริม ความหมายก็คือว่าจะมีเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ตัวเองจะต้องมารับผิดชอบ จะมีเรื่องของความพลัดพรากสูญเสียที่ตัวเองจะต้องมารับผิดชอบ เพราะฉะนั้นไปทำบุญทำกุศลแก้เคราะห์เสริมดวง แต่บางสิ่งบางอย่างก็สุดจะห้าม โดยเฉพาะพื้นดวงชะตาท่านใดมี สอง สาม ศูนย์ รับดาวพระเสาร์นี้อยู่แล้วองศาใกล้กัน ช่วงเกิดเคราะห์คราดพอดีด้วย ก็ยากที่จะหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นตั้งใจไว้เลยครับในเดือนกุมภาพันธ์ ไปทำบุญอุทิศให้แก่ญาติพี่น้องบรรพบุรุษ ผู้ที่เป็นเปรตเมื่อรับอนุโมทนาบุญแล้วก็จะกลายเป็นเทพเทวดามาคุ้มครอง ให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความสำเร็จ ราหูแม้เจออาทิตย์จะให้โทษเป็นคราสแต่ราหูก็ได้เกษตรวรโคตที่ภพสุภะ จะบอกถึงการขยับขยายและความสำเร็จสมปรารถนาที่จะมีมา เหล่านี้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ แล้วมฤตยู ช่วงนี้ก็ยังพักองศาถอยหลังอยู่ในภพวินาศ ก็ควรจะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วย โดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บ ในที่ลับ หรือที่ไม่รู้สาเหตุนะครับ ณวางเสา ขออภัย ณวางมฤตยูมาอยู่เรือนเสาเรือนภพมรณะ อันนี้ในความหมายหนึ่งก็จะหมายถึงสิ่งลี้ลับ ดวงจิตดวงวิญญาณของคนล่วงลับดับขันไป ในความหมายหนึ่งก็จะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บแฝงที่จะมีเข้ามา เพราะฉะนั้นก็ ทำบุญอุทิศให้แก่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย และดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ก็จะพ้นผ่านไปด้วยดีนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์โชคลาภก็นับว่าเด่น ถ้าราศีนี้ไม่ได้โชค ราศีอื่นก็ยากพอสมควร เพราะว่าอะไร ดาวอังคารในวันที่หนึ่งนะครับ ร่วมคู่มิตรคือดาวพระศุกร์ อาทิตย์แม้จะเป็นคู่ศัตรูกับอังคารแต่จะบอกถึงเรื่องไม่คาดคิด เกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ อ้าว มีพุธร่วมด้วย ดาวคู่มิตร ดาวคู่ธาตุ ดาวคู่สมพล ให้กำลังแก่ดาวลาภะและนวาง อังคารเกษตรในลาภะ แปลว่ามีลาภ ส่วนจันทร์ในช่วงบ่าย นะ ราศีจากนั้นเกษตรอยู่จันทร์ช่วงบ่ายบอกว่าปุตตะ เด็กลูกน้องลูกหลานบริวารลาภลอยนะครับ จะปรากฏมี ส่วนในวันที่สิบหก สิบหกนี่ก็ แม้ว่าจันทร์จะเป็นประเกษตร คือจันทร์จะมาอยู่ฝั่งนี้เป็นประเกษตรนะครับ ร่วมกับดาวอังคาร อังคารยังไม่ย้ายในวันที่สิบหก ก็ถือว่ามากระตุ้นดาวลาภะ ให้ทำงาน เสน่หายาใจมีมา ณวางจันทร์จะมากุมลักษ์เป็นอุจจาวิราช ส่วนนี้ก็จะบอกว่าลาภผลเกิดขึ้นแก่ตนเพราะ คนที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว มาเข้าฝันมาบอกมาเองนะครับ ตามนี้สำหรับลัคนาราศีมิถุน